สวัสดีครับ วันนี้ กล่อง ecu dmax u1 มาซ่อม R จุดนี้นะครับที่ไหม้ แล้วก็มอสเฟต ตัวนี้ช็อตนะครับ เป็นภาคเก็บไฟให้หัวฉีดนะครับ ไหม้นะครับ จุดนี้ได้แก้ไขไปแล้วนะครับเปลี่ยนมอสเฟต เปลี่ยน R นะครับ อันนี้ IC ไดนะครับตัวน้อย ทำการแก้จ่ายไฟเข้าไปไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวต้องลองประกอบแล้วก็ไปใส่รถดูอีกทีนะครับว่า ใช้งานได้ไหมนะครับ เช็ค CPU นี่ ไม่เสียนะครับยังไม่เสีย เสียแค่ภาคนี้นะครับภาคเก็บไฟชุดนี้ เดี๋ยวมาประกอบแล้วก็เดี๋ยวไปลองที่รถกันนะครับ นี่นะครับ ประกอบกับคืนเหมือนเดิมนะครับ อัดซิลิโคนกาวนะครับ ซิลิโคนกาวตัวนี้ ตามพวกมอสเฟตนะครับ ให้ระบายความร้อนกับซิงค์เหมือนเดิม อัดซิลิโคนกาวแล้วก็ย้ำพินที่เราถอดออกมานะครับ เดี๋ยวเรา เอาไป ใส่รถนะครับ แล้วก็ลองติดเครื่องดู